หึ
เบื่อเบื่อ
เบื่อ
ไม่มีอะไรเล่น
ไม่มีอะไรเล่นโอ้โหของเล่นกองอยู่ข้างหลังเต็มเลยไม่มีอะไรเล่นเล่น
ขอบคุณครับ
ชอบไหมชอบไหมดูสิ
ชอบครับ
เดวินครับ
อะไรครับ
เดวินทำอะไรอยู่ครับ
เล่นเล่นไดโนเสาร์
เล่นไดโนเสาร์กับ Among Us เหรอ เดวินชอบ Among Us เหรอครับช่วงนี้
ปุ้ม
โอ้โหสู้กันใหญ่ อือแล้วเดวินมานั่งโต๊ะคอมป่าทำไมครับเนี่ย
อยากบิน
อยากปริ้นปริ้นทำอะไรครับ
เบื่อเบื่อ
เบื่อ
ไม่มีอะไรเล่น
ไม่มีอะไรเล่นโอ้โหของเล่นกองอยู่ข้างหลังเต็มเลยไม่มีอะไรเล่นดูเล่น
เล่นครบหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ
เล่นครบหมดแล้วแล้วจะปริ้นอะไรอะครับลูก
ไอ้หมอก
ปริ้น Among Us ปริ้นมาทำอะไรอะ
มาระบายสีแข่งกัน
แข่งกันด้วย
ใช่แล้วก็ตัดแข่งกัน
อือหือ ไหนอ่าแล้วเราจะหาจากที่ไหนอะ
ในนี่ไง
หืม ในไหน
ในในคอมคนเนี่ย
ในคอมผมโอ้โหเราให้ Google ช่วยเหรอ
Google เป็นทะเล
หืม หืม
Google ใช้ Google ช่วย
ใช้ Google ช่วยเออโอเค นะแล้วให้พี่ Google ช่วยเลยนะเดี๋ยวดวินหาเองนะดวินเลือกเองนะครับ โอเคนะครับอ่ามาเดี๋ยวป่าช่วยพิมพ์ให้อ่าแล้วดวินเลือกเองนะ โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับมาเดี๋ยวป่าพิมพ์ให้อ่ามาดูนะอ่ะดวินดูนะดวินก็ได้พิมพ์เองได้นะครับ
โอ้ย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 
อ่ะดวินจับเมาส์
จับมาเหรอ
จับเมาส์ครับ
อาเจ็บ
อ่าเล่น cursor ไปเล่น cursor อ่ะกดคลิกคลิกโอเคแล้วก็เลือกเลยว่า
อันนี้อ่ะ
ละเนี่ยเดี๋ยวป่าอ่ะช่วยพิมพ์นะคลิกไว้ก่อนนะ ละ บาย
ผีเอ็ม
บายสี เห็นไหม แล้วก็
เอ็นเตอร์
อ่า มองอาดอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยแค่พิมพ์ว่ามองอ่าลองเลือกเลยเลือกเลือกเลือก
อันนี้
อ่าไหนอ่านั้นก็ได้ครับ มันก็ได้โอเค เลือกแล้วก็กดคลิกที่นี่ค้นหารูปภาพอ่าถูกต้อง
อ่ะ
โอเคแล้วมันก็เลือกเองเลยนะครับ โอเค
บุ๊ก
ดูจะเอากี่ภาพ
สี่ห้า
สี่ภาพเลยเหรอ แล้วเราจะระบายหมดไหมเนี่ยสี่ภาพอ่ะหึ
ระบายไปหมดเลย
แล้วไหนไหนไหนป้าป้าขอดูหน่อย อ๋ออย่างเงี้ยเหรอจะเป็นภาพระบายสีใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราให้เดวินเลือกก่อนนะโอเคไหม เดวินเลือกเลือกเสร็จแล้วบอกป้าป้านะครับ
อะไร อ่ะ เอา
เดวินเลือกรูปนี้เหรอครับ
เอาอันนี้เหรอ
อืมเดวินเลือกรูปนี้ใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาอันนี้อะไรเนี่ย
แล้วก็ save เลย
save save ไหน
save ไปเลยครับ
ครับ ไปก่อน
เดวินจะเลือกกี่รูปเนี่ยตอนแรกบอกสี่รูปอ่ะมองอ่ะสี่รูปเลยปะ
สี่ลูก สี่ลูกเลย
สี่รูปเลยเหรอโอ้โห โหนี่นี่ไส้ไหลเลยนะ เนี่ยดูสิ โหไส้ทะลักมาเลยนะดาวิน โหดนะภาพเนี้ย เจ้าเหรอ โอเคสองรูปแล้วนะ
อันอันนี้คืออะไร
เฮ้ยนี่มันเป็นแม่พิมพ์ Among Us เปล่า เขาเขียนว่าอะไรนะ Push Bubble Fidget มันเป็นแม่พิมพ์แน่ๆ
เอ๊ะ
คุณหาของระบายสีแล้วคุณมาเจอของเล่นทำไมเนี่ยดาวิน
ทำไมน้องมาเอาเต็มเลยอ่ะของเล่นอยากสั่งอยากสั่ง
โอ้เต็มเลย อยากสั่งระบายสีไปก่อน
สั่งที่ไหนอ่ะ
หืม
ลาซาด้าเหรอ
หืม
สั่งสั่งที่ลาซาด้ามั้ง
ลาซาด้าอีกแล้วโอ้คุณเข้าลาซาด้าทุกวันเลย
อันนี้นายเนี่ย
ไหน
จากภาพเหรอ
จับใช่ใช่จับคู่ภาพก็ดีเหมือนกันนะ ฝึกทักษะ เอาไหม
พิมพ์หรือกลาง
หืม
ติ๊กถูกหรือกลางกระบะเหรอเนี่ยดูดิ
ใช่ใช่
ติ๊กถูก
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราให้ดาวินเลือกก่อนนะว่าจะเอาดาวินเอาอะไรบ้างใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมาปริ้นพร้อมกันโอเคไหมครับ โอเคไหม
แข่งกันเลยวันนี้
โอเคครับ
วันนี้ขอบอก ผมสร้างชนะที่ได้นั้น
อืม
นั่นอ่ะ
คุณชนะทุกวันแหละ ใช่ไหม
ได้เหรอ
หืม คุณเล่นคนเดียวคุณก็ชนะสิใช่ไหม อ่านะเราเลือกเสร็จแล้วสี่แผ่นใช่ไหมดาวิน
ใช่ครับ
สี่แผ่นปุ๊บเราก็จะปริ้นเลยเราจะลองมาปริ้นดูนะครับปริ้นกดปริ้น
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเป็นหัวหน้าของทีมเอวอาร์
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราก็เลือกสี่รูปเลยนะในแผ่นเดียวใช่ไหมดาวิน
โอ้ นี่ไง
เราก็ปริ้นเลยนะครับ เอาแล้วเราสั่งปริ้นแล้ว
ไป
โอ้ไดโนเสาร์คุณเอ้ยทำไมจะมา
โอ้
เอามาดูมาดูมาดู นี่กระดาษแผ่นปริ้นแล้วปริ้นปริ้น เราเราปริ้นมันก็จะออกมาทางนี้
ตก ตกอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ตกหลายครั้งเลย
อ่าดาวินปริ้นเสร็จแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
ชอบไหมชอบไหมดูสิ
ชอบครับ
โอเคเอาเลยลองระบายดูนะ แล้วดาวินจะระบายเป็นสีอะไรอ่ะเป็นอันนี้ระบายตามจินตนาการไหมเนี่ย ใช่ไหม อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าดาวินจะระบายเป็นสีอะไรบ้างนะครับ Among Us
แล้วเรามาดูกันเลยว่าจะปัดสวยกันไหม
โอเค มาเริ่มระบายเลยครับ
ครับ
โอ้ยด้านนี้ <laughs> ไหน โอ้เล่นมุกเล่นมุกโอ้เสร็จแล้วเหรอภาพแรก โอ้โห ตัวสีเหลืองเหรอสีเหลืองมาคาดตัวสีเขียวครับ
ไหน
อืม Among Us Among Us อ่าแล้วต่อไปเดินจะระบายภาพไหน
ไปไปตัดโคน
อ๋อไปตัดก่อน
สลับผัดกัน
อ๋อระบายเสร็จแล้วตัดก่อนใช่ไหมครับ
แล้วหนูถ้าหนูระบายเสร็จแล้วตาป่าตา ตาป่าเสร็จแล้วก็ตาหนู
อืมโอเค ไหนเรามาตัดกันตัดแล้วทำอะไรต่ออ่ะเดินตัดชอบระบายสีเสร็จแล้วตัดไว้ทำอะไรครับ
ตัดตัดไปดู
ตัดไปดู <laughs> อ่าโอเคหยิบเป็นไกลมา วินตัดกระดาษนะพอนะอย่าไปตัดนิ้วตัวเอง <laughs> เลือดสาดเลยนะลูก คุณตัดกระดาษคุณต้องมุ่งมั่นขนาดนั้นเลยเหรอคุณวิน โอ้ใช้สมาธิสุดๆตัดกระดาษทีใช้สมาธิสุดๆ หนูเก่งไปทั้งตัวเลยเหรอเดวินตัดกระดาษที โอ้ยเสร็จแล้วเหรอเดวินเฮ้ยด้านนี้ไหนไหนเพื่อนๆดู
มุกมุก
มุกมุกโอ้เสร็จแล้วเหรอครับอ๋อตัดไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปไว้โชว์เหรอเก็บไว้ดูอย่างเงี้ยเหรออืม ไหน อ่าต่อไปทำอะไรต่อครับ หืมต่อไปตาใครตาป่าระบายใช่ไหม ถึงคิวป่าเลยใช่ไหมครับโอเคไหนไหนไหน ตัดเสร็จแล้วไว้ที่ไหนปกติเราจะไว้ที่ไหน
ไว้ในนี้
อ๋อไว้ในแฟ้มไว้ในหนังสือใช่ไหมไหนเอามาให้เพื่อนๆดูซิที่วินใส่ไว้อะ โอ้ดูนะเวลาเดวินเสร็จแล้วเดวินตัดใช่ไหม
นี่ไง
ตัดแล้ววินก็ไว้ในหนังสือเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งเดวินเขาเรียนจบแล้วครับคุณครูเขาจะเขียนว่าอะไร จบแล้วค่ะใช่ไหม แล้ววินเขาจะเอามาอ่านทบทวนใช่ไหมครับ เดวินเขาก็จะเก็บนี่ดูดิโอ้โหดูสมบัติดาวินไหนไหนเปิดหนึ่งสองสาม
มหาสมบัติมหา
มามาสมบัติ
ก็มหาสมบัติของโดมิตะ
เอออันนี้ของดาวิน <laughs> ใช่ไหม โอ้โหมี adventure ให้เพื่อนดูก่อน
ห้าพัน
มีโดเรมอน
ห้าพันแต่ระบายได้มั้ง
โอ้นี่ adventure นี่นี่เมื่อก่อนดาวินชอบชอบมากใช่ไหมตอนนี้ชอบโดเรมอนใช่ไหม โอ้ดูดิอย่างเยอะดาวินนี่มูไม่ไม่หมดระบายสีเสร็จแล้วดาวินก็ตัดใช่ไหมครับ นี่เพื่อนๆลองดูนะใช่ไหม
จ่อเฮ้ยเฮ้ย ว้าเฮ้ยตุ่ม
เพื่อนๆลองดูนะครับใช่ไหมครับ ถ้าเบื่อเบื่อใช่ไหมก็ลองเข้า Google ใช่ไหมครับ
โลเกอร์
แล้วก็พิมพ์ใช่ไหมพิมพ์ว่าอะไร
โลเกอร์พิมพ์
หืม
แอมองอาดระบายสี
เอาอะไรระบายสีแล้ว
ระบายสี Among Us
อืมแล้วก็ปริ้นออกมาใช่ไหมให้คุณพ่อคุณแม่ปริ้นออกมาระบายใช่ไหมหรือใครชอบอะไรก็ปริ้นรูปนั้นออกมาระบายเลยนะครับใช่ไหมเผื่อพ่อแม่ไม่มีเวลาพาไปซื้อใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็มาระบายกันสนุกสนุกใช่ไหมครับ
กระเด็นกระเด็น
อืมโอเคเดี๋ยววันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะเดี๋ยวดาวินกับป๋าไประบายกันต่อนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ๊ายบายสวัสดีครับ
บายเสร็จ สวัสดีค่ะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ใช่ไหมครับช่องอะไรครับ
ช่องดาวินแฟมิลี่ครับด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย เอาตกตกตก
Two, three, come on!